ตูดแดงแป๊บ
กูเห็นตูดใช่ไหมไอ้เลยเจ้านายพวกเราทุเรศมาก
โอ้โหไอ้เหี้ยจะเป็นยังไงสองคนไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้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 
คนหลบ
โล่ไอ้สัตว์กูไม่ได้เอาโล่มา
เอื้อ
โอ้ มาแล้วสวยอยู่เอเท่ สวย สวย
เอ้าเฮียยังอยู่อีกเหรอ
เออ
ยินดีต้อนรับสู่โซโซไซตี้ เอ้า กูเด้งเหรอ
อุ้ย
ทำไมกูจอมันพับลงมากูตายไปะเนี่ย
เด้งเหรอ
ผมจะตายแล้วล่ะ
เสียชีวิตแล้ว
เฮียจอมันพับเองเมื่อกี้
อุ้ย
โอ้คิริโตะ
ชิริโตะ
กินตกเข้ามาโอ้โหดูมันโอ้โหดู ผ่าน
เนี่ยชิริโตะมันความยับเลย
ผ่าน
เบิร์สตีมใส่ดิ
ก็มันไม่แข็งมันไม่ช้าเลยโอ้โหกันไกล
เร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้
อะไรวะเนี่ย
วีไลซิ่ง
มีอะไรฟิกเฮ้ย อย่าชนะอย่าชนะมีนะเกมมามีนะ ดูนี่เอเคมวยสากลมาเฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่เป็นไงหายตัว
โอเค
หาตู้
เป็นโรงเรียนที่พยศพยองจริงจัง
บอกเลย
โอ้ยหมาขี้เลื้อน ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์เงินเนาะ แต่กูจะตาย
ใช่ เป็นผีพิษ
เออ หมาขี้เลื้อนหมาขี้เลื้อน หมาขี้เลื้อน โอ้ยตัวแม่งธนูปัก <laughs> นู่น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 ไอตัวบนอ่ะ อืม
กูตายแก
ใครตาย
อืม
ไอ้หอกนี่มันกระจอกจังวะไอ้ ตีไม่โดนเลย
มันไม่ได้กระจอกแหละ ต้องเล่นเทคนิค
อืมช้าไป
มีเทคนิค
อืม ติดติดแข็ง
ฮะหมายไม่หมดอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ
เดี๋ยวด้วย
<laughs> โอ้โห เห็นปะ
ราชาสเวท ใช้เวทแรงโน้มถ่วง กระเด็นเลย ค่าหาย กระสุนแรงโน้มถ่วง
บอกว่ามันนาเกี้ยง
ใครโดนใส่
ไอ้แท้ องศาผิด
หายไปไหนหนึ่ง
โดนอะไรเจ๊
ชิบหายจะบอกนะว่าเกิดตรงนั้นน่ะ
หายไปหนึ่ง
เฮีย เอาเฮ้ย โอ้ยเกือบแล้วกู
โอ้ย มึงใส่ skill อะไรมา
ท้าวายุเทพไปละ
เข้าอายุ โคตรเบาเลยเข้าอายุ
<laughs> สัตว์รู้จะบอกว่าแหลกไง เออ
กูมีเท่าสงครามแค่สองอันเองตอนเนี้ย
โจ๊กตรงนี้ โอ้ยน้องแข็งกัด
กัดกร่อนกัดกร่อน โอ้โอ้ยโดนทุกนัดเลย เอาเฮ้ยโอเค
ข้างหน้านี่แหละชุดใหญ่
ใส่ทับอยู่
ปาร์ตี้ผู้กล้า
ชุดใหญ่ เกียร์ เกียร์คนละตัว
บริษัทซัมมอน
กัด เนาะ มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย นี่อะกล่อง
โอ้ย
โอ้ไข่ยักษ์ อ้าวมีคนนี่วะเนี่ย ไอ้บอสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ให้เปิดเลยปะ
พี่ไม่ใช่ตรงนั้น
เปิดเลย
ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย
บอมอยู่ข้างบน
อืม ตายไหม โอ้ยอย่าถึงเหลือเกิน
เอาเหรอ
อันนี้มันบอสรอง หมาจิ้งจอก
ข้าคือชาติอาณาจักร
อืม
กูตาย
อะไรอะเสียงอะไรอะ เหมือนได้ยินเสียงตึบอะไรสักอย่าง
โอ้โห อืม โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ยได้ไงวะเนี่ย แข่งแล้วก็ไอ้แข่งแล้วก็
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
บอกก็มานาหมด โอ้โห
นี่กูเพิ่งฮิวเลยเนี่ย
จะหล่อ
ตัวแชมป์เหมือนวิเชอร์เลยเฮีย
จะหล่อ เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็น
ร้อยบอง มองไปแล้วเลือดเหลือนิดเดียวแต่
หลบหลบ
เรื่องวะเรื่อง เหลืออีกนิดเดียว
ปล่อยไปรูตู
ไม่เกิดสินะ
นั่งพรแป๊บนึงนั่งพรเดี๋ยวเกิด
มีพรขึ้นนี่ไง
จะจบเกมอยู่แล้วกูตายมาได้ มันเป็นกิมมิคของตัวกูหรือไง <laughs> เฮ้ย